สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่วงของภาษาใต้วันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า เปิบข้าว เปิบข้าว แปลว่าการทานข้าวด้วยมือโดยไม่ใช้ช้อน ยกตัวอย่างคำนะครับ กินข้าวมือนี่ เรามาเปิบกันนะ แปลว่า กินข้าวมื้อนี้ เรามากินด้วยมือกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาเปิบข้าวกัน เชิญทุกท่านมาทานข้าวกันนะครับ เมนูวันนี้หลาย รายการเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง นี่ครับ ไก่ผัดพริกนะครับผม ไก่ผัดพริกฝีฝีมือตัวเองเลย แล้วก็มีผักลวก ผักลวกนะครับ ผักลวกเรามีน้ำ น้ำพริก ตัวนี้น้ำพริกแมงดา แล้วก็ น้ำพริกปลาย่าง แล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับผม แล้วก็มีลูกชิ้นลวก หลังจากนั้นมีนี่ครับปลาทูทอด นะครับ ปลาทูทอด แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง ผัดผักบุ้งไฟแดงครับ เรามาทานข้าวด้วยกันนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเปิบข้าวกันนะ การเปิบข้าว เคยใช้เมื่อประมาณ สามสิบ ปีกว่าที่แล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นมาเราก็มีวัฒนธรรมการกินข้าวด้วยช้อนกัน แต่วันนี้เรามาเปิบข้าวกันนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ภาษาใต้ในการพูดนะครับ มาเปิบข้าวกันนะครับ มาเปิบข้าวกัน เดี๋ยวกินกับพัดแพะพัดพริกไก่ นี่ครับ การเปิบข้าวนะครับ แล้วก็ใส่กับปากเลย ร้อยดีครับ ในบรรยากาศของการกินข้าวของคนสมัยโบราณ กินกับผักร้อยครับผม อาหารเรียบง่าย กินแบบบานๆ ก็ร้อยอีกแบบนะ วันนี้รู้จักคำว่าเปิบกันแล้วพรุ่งนี้จะมีคำว่าอะไรคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากไม่ต้องการพลาดคลิปดีๆ ก็กดติดตามกันนะครับ